พรุ่งนี้เลยใช่ไหม นะคะ ฉะนั้นนะคะนะเดี๋ยววันนี้นะคะทานอาหารเสร็จนะคะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมนะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะนะเดี๋ยวเราจะไปรับทุกท่านสายนิดนึงดีไหมคะ ไปเช้าเช้า จะได้มีเวลาเยอะๆสนามยังไม่เปิดให้เข้าค่ะนะคะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะคะนะ เดี๋ยวจะนะคะนะตอนเช้าเนี่ยเราทานอาหารในโรงแรม นะคะติ๊กจะไปรับประมาณ สิบ หรือ สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเราคุยกันอีกหนึ่งรอบ นะคะเวลาฮ่องกงนะคะเราคุยกันเฉพาะเวลาฮ่องกงเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะพาทุกท่านไปช็อปแถวจิมซาจุยก่อน นะคะถึงเวลาประมาณเที่ยงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยนัดเจอกันที่ร้านอาหาร รับประทานอาหารกลางวันพร้อมกันค่ะเมื่อทานอาหารกลางวันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินทางไปชม นะคะนะการแข่งขันกันนั่นเอง นะคะเตรียมมาแล้วนะความฟิตความพร้อม นะคะเพราะว่าคนเยอะแน่นอน นะคะก็นะคะนะตอนนี้เราเดินทางมาถึงฮ่องกงแล้วนะคะนะสำหรับนะคะนะ ฮ่องกงเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างค่ะที่แตกต่างจากเมืองไทย นะคะตอนนี้อย่างเดียวเลยที่เหมือนกันกับเมืองไทยค่ะคือความร้อน นะคะช่วงนี้ฮ่องกงอากาศค่อนข้างรุนแรง นะคะร้อนแบบแผดเผามากฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะนะเตรียมหมวกเตรียมร่มไว้สักนิดหนึ่ง นะคะทำไมต้องเตรียมร่มเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยนะคะอากาศเขาแปรปรวนบางทีแดดแจ๋เลยแต่ฝนตกลงมาก็มีฉะนั้นติดเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีค่ะนะคะเพราะว่าอากาศฮ่องกงเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดเดาลำบาก อย่างวันนี้เนี่ยนะคะนะอุณหภูมิประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า แต่ความร้อนของที่นี่เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันร้อนมากกว่าเมืองไทยเพราะว่าที่นี่โดยส่วนใหญ่ทุกตึกทุกอาคารทุกห้องเปิดแอร์หมด พอเมื่อเปิดแอร์ความร้อนจากแอร์ด้วยความร้อนจากพระอาทิตย์ด้วยฉะนั้นรู้สึกร้อนอบอ้าว นะคะเตรียมความพร้อมเลยนะคะพรุ่งนี้นะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเยวๆกันแล้วพรุ่งนี้นะคะนะก็นะคะรบกวนสอบถามนิดนึงท่านใดมาฮ่องกงเป็นกิจวัตรประจำวันไหมคะมาบ่อยๆมีไหม ปีนี้มาแล้วสองรอบแบบนี้ค่ะมีไหมคะ ปีนี้รอบที่สองนะคะนะมีท่านใดยังไม่เคยเดินทางมาฮ่องกงไหมคะไม่น่ามีนะจริงหรือเปล่าคะงั้นเอาไปเอาไปขายได้ไหมคะ จะขายออกหรือเปล่าต้องลองดู นะคะนะ อ่านะคะฮ่องกงนะคะนะเดินทางไปไหนค่อนข้างง่ายนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราสื่อสารกันเป็นภาษาจีนกลางจีนกวางตุ้งแล้วก็ภาษาอังกฤษสามภาษาเลยนะคะนะใช้ได้ทั้งหมดสามภาษาแต่ถ้าสามภาษาใช้ไม่เป็นภาษาใบ้ภาษากายค่ะ นะคะถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวนะคะรบกวนก่อนเลยนะคะทุกท่านเนี่ยมาบ่อยแล้วนะคะนะแต่ว่าอยากให้จดเบอร์ติ๊กไว้สักนิดหนึ่งนะคะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามสามารถโทรได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง รับโทรศัพท์หรือไม่รับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เอาเบอร์ไว้ก่อนนะคะนะร้อนไหมคะถ้าร้อนเดี๋ยวติ๊กให้เขาเร่งแอร์ให้ร้อนไหมร้อนนะคะ師傅幫我開第呢單嘢好焗啊 อ่านะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะเก้าสามแปดเจ็ด สามสองเจ็ดเก้า นะคะ มีทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะคะ เก้าสามแปดเจ็ด สามสองเจ็ดเก้า นะคะ ท่านที่เปิดโรมมิ่งมานะคะ สามารถโทรออกได้เลยนะคะ รหัสประเทศก็คือ แปดห้าสอง นะคะ เก้าสามแปดเจ็ด สามสองเจ็ดเก้า นะคะ มีอะไรนะคะ สามารถโทรหาติ๊กได้เลยนะคะ พี่ปูมีอะไรให้ติดต่อได้ไหมคะวันนี้ มีไหม มีแต่เบอร์ห้องที่โรงแรมใช่ไหมนะคะนะอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะคะ เรื่องห้องหมายเลขห้องที่โรงแรมเดี๋ยวติ๊กแจ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเนี่ยเขาไปจัดห้องไว้ให้ละเรียบร้อย แต่ว่าเบอร์ห้องเนี่ยยังไม่ถึงมือติ๊กนั่นเองนะคะ แต่ว่าโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยนะคะนะ ค่อนข้างนะคะนะกว้างขวางโอโถง นะคะ โทรหากันกดสามแค่นั้นกดเบอร์ห้องโทรหาติดต่อกันได้ละนะคืนนี้มีใครตั้งใจว่าจะไม่นอนไหมคะ จะแอบไปท่องราตรีมีไหมนั่นไงหนูว่าละ ดูจากสีหน้า นะคะ ใครจะไปไหนกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นรถอ้าวลูกค้าหายไปแปดท่านโซนทางด้านหลังเด็กนักเรียนหลังห้องหายไปหมดเลย
เด็กทำหนังเข้า
นะคะ บอกกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะได้บอกทางกลับโรงแรม คาดว่าไปยังไงไปถูกแต่ตอนตอนที่ไปมาแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะจำทางกลับไม่ได้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ จะไปท่องราตรีนะคะนะไปดูนะคะนะว่าที่นี่นะคะเป็นอย่างไรนะคะนะสอบถามได้เพราะว่านะคะเราพักเนี่ยเราพักในส่วนของฝั่งเกาะฮ่องกง นะคะ ใกล้ๆกับแหล่งท่องราตรีเลยค่ะ เขาเรียกว่าหลาดกวยฟอง นะคะนะ นะเอาแล้วไงหันไปคุยกันแล้ว เริ่มนัดแนะ จะไปเอาติ๊กไปด้วยได้ไหมคะ เอาได้ได้ใช่ไหมจะได้มีคนแบกกลับมาใช่ไหมคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวใครจะไปไหนนะคะนะเผื่อกลับไปโรงแรมแล้วอุ้ยมามาเที่ยวทั้งทีนะคะนะเราต้องไปให้หนำใจก่อนนะคะนะอยากจะไปดูดื่มด่ำบรรยากาศนะคะนะสอบถามได้เดี๋ยวติ๊กแนะนำให้นะคะแล้วเรามาที่นี่เนี่ยนะคะนะที่นี่นะคะไม่มีกระชากสร้อย ไม่มีกระชากกระเป๋า เขามาแค่แบบนุ่มนวลนุ่มนวลล้วงแล้วก็จากไป ฉะนั้นนะคะคุณสุภาพบุรุษนะคะนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเอากระเป๋าสตางค์ไว้ที่กระเป๋ากางเกงทางด้านหลัง ถ้าเราไปในแถวชุมชนคนเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะคะนะต้องถ่ายภาพนู่นนี่นั่นเอาไว้ที่กระเป๋ากางเกงทางด้านหน้า หรือถ้าใครมีกระเป๋าสะพายเล็กๆ หรือว่าเป้หมุนมาไว้ทางด้านหน้านิดนึงค่ะเขาบอกว่าถ้าเราหามาเองใช้เองเราไว้ทางด้านหน้า หามาเองแบ่งเพื่อนร่วมโลกไว้ด้านข้าง หามาเองให้มิจฉาชีพไว้ด้านหลัง นะคะนะฉะนั้นนะคะเลือกเราค่ะว่าเราเอาแบบไหนนะนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยนะคะ พาสปอร์ตของเรามีค่ามากนะ เพราะว่านะคะนะแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเขาสามารถขโมยพาสปอร์ตของเราเนี่ยแล้วไปขายให้ที่จีน เล่มหนึ่งเนี่ยสามพันห้าร้อยเหรียญฮ่องกง นะคะเขาเอาไปปลอมแปลงนั่นเองนะคะฉะนั้นพาสปอร์ตต้องระวังนะคะนะให้พาสปอร์ตให้เฉพาะติ๊ก ทีมงาน local guide ที่นี่นะคะ หรือว่าพี่ปุ๊แบบนี้ค่ะนะคะที่เรามาด้วยกันเท่านั้นนะนะเพราะว่าการซื้อสินค้าในฮ่องกงทุกที่เราไม่ต้องใช้พาสปอร์ตในการซื้อ นะคะพรุ่งนี้เนี่ยนะคะที่ไปย่านจิมซาจุยเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตในการซื้อนะคะนะตอนนี้เรามาถึงฮ่องกงแล้วนะคะติ๊กขออนุญาตนะแนะนำนะคะในส่วนของฮ่องกงหลายๆท่านเนี่ยคงเคยมาแล้วนะคะแต่ขออนุญาตทำหน้าที่นะคะนะฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่เล็กๆค่ะนะคะเขาเรียกว่าเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนั่นเองเป็นหนึ่งประเทศ ปกครองสองระบบนะคะฉะนั้นที่นี่นะคะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน กับเก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตรค่ะพื้นที่ไม่ใหญ่เล็กๆถ้าเปรียบเทียบใกล้เคียงกับภูเก็ตค่ะนะคะแต่ว่าประชากรคนฮ่องกงนะคะอัปเดตณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสิบล้านคนนั่นเอง ฉะนั้นนะคะเรามาฮ่องกงเนี่ยเราจะหาบ้านที่เป็นหลังคาเรือนเนี่ยได้น้อยมาก บ้านที่เป็นหลังคาเรือนจริงๆแล้วเนี่ยทั่วทั้งเกาะฮ่องกงเนี่ยค่ะมีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนเท่านั้นนะคะโดยส่วนใหญ่เขาจะต้องอยู่ตึกสูงค่ะที่เราเรียกกันว่าอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมนะคะแต่ว่าภาษากวางตุ้งเนี่ยเรียกนะคะเพราะกว่าภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะคะนะบ้านเราเรียกอพาร์ตเมนต์ฝรั่งเรียกคอนโดมิเนียมใช่ไหมนะคะนะแต่ภาษาจีนกวางตุ้งนะคะตึกสูงอาคารสูงแบบนี้เขาเรียกว่าตายห่า อันนี้เป็นภาษาจีนกวางตุ้ง นะคะนะไม่ใช่พูดไม่สุภาพนะคะอันนี้เป็นภาษาจีนจริงๆนะคะนะซึ่งนะคะคนฮ่องกงเนี่ยนะคะเขาจะต้องอยู่ในตายห่ากันหมดทั้งเกาะ เพราะว่ามีบ้านเพียงแค่ร้อยห้าสิบหลังคาเรือนใครที่ได้อยู่บ้านนะคะนะเขาไม่ได้บอกว่ารวยธรรมดา อภิอภิอภิมหารวย นะคะเพราะว่าที่นี่เราขายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือว่าพื้นที่บนอากาศนะคะนะเราขายกันเป็นตารางฟุตค่ะสิบสองนิ้วคูณสิบสองนิ้วเท่านั้น นะคะลองจัดสรรดูค่ะว่าเรานะคะมีภรรยากี่คนมีลูกกี่คนเราจะใช้พื้นที่แค่ไหนติ๊กยืดตัวตรงเหมือนเคารพธงชาติติ๊กใช้ไปแล้วหนึ่งตารางฟุต สิบสองนิ้วคูณสิบสองนิ้วนะคะและที่นี่เนี่ยเราแบ่งกันเป็นโซนค่ะโซนนี้ที่เราอยู่เราเรียกว่าในส่วนของเกาะลันเตานั่นเองเป็นเขตดินแดนใหม่ค่ะสนามบินนานาชาติเชกหลับเกาะที่เราได้ใช้กันเนี่ยนะคะก็เปิดมาใหม่ใช้งานตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นการระเบิดภูเขานะคะและเอาขยะนะคะไปอัดแท่งทำการถมทะเลให้เป็นสนามบินนั่นเองเพราะว่าที่นี่พื้นดินน้อยนะคะโซนที่สองเราเรียกว่าในส่วนของแหลมเกาลูนค่ะซึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ไปทานอาหารที่แหลมเกาลูนก่อนเดี๋ยวเราค่อยแวะไปที่โรงแรมนะคะนะโรงแรมของเราอยู่ในส่วนของเกาะฮ่องกงค่ะและโซนที่สี่เขาเรียกว่าเขต New Territory หรือว่าเขตชนบทรอบนอกนั่นเองนะคะแต่ว่าเรานะคะคณะราชินีกูล นะคะเราจะอยู่แต่ในเมืองนะคะนะนะคะตอนนี้ค่ะเรากำลังขึ้นสะพานเส้นนี้ค่ะเขาเรียกว่าสะพานชิงหมาต่ายคิว นะคะนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยชิงหรือว่าเชงเนี่ยนะคะแปลว่าสีเขียวนะนะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ม้าของที่นี่เนี่ยนะคะเขาหมายถึงม้าค่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจการงาน นะคะ ต่ายแปลว่าใหญ่และคิวแปลว่าสะพานนะคะ ถ้าเราแปลภาษาไทยก็คือสะพานม้าเขียวนั่นเองนะคะ ใครก็ตามค่ะที่เดินทางมาที่ฮ่องกงนะคะ จะต้องใช้สะพานเส้นนี้ค่ะในการเข้าเมือง เพราะว่าจากเขตลันเตานะคะ เข้าไปสู่แหลมเกาลูน หรือว่าถ้าแยกออกไปทางด้านซ้ายมือของทุกท่านทางด้านนู้นนะคะนะ จะเป็นในส่วนของเขตชนบทเนี่ย เราก็จะต้องใช้สะพานแห่งนี้ค่ะนะคะ สะพานแห่งนี้มีความพิเศษก็คือเป็นสะพานสองชั้นด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราวิ่งอยู่ที่สะพานชั้นบน ฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองมรสุมค่ะนะคะ จะมีพายุหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขแปดหมายเลขสิบถ้าพายุหมายเลขแปดประกาศออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะคะนะสะพานผิวการจราจรทางด้านบนนี้นะคะ เข้าสามเลนออกสามเลนจะปิดทำการทันที เราจะต้องลงไปวิ่งอยู่ทางด้านล่างของสะพานนะคะ ซึ่งวิ่งได้แค่ช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะ เกาะกลางถนนทางด้านขวามือของทุกท่านเนี่ยนะคะนะที่เราเห็นเขาทำแบบนี้นะคะนะถ้าตอนกลางวันเราจะเห็นชัดเจนว่าหลังคาเป็นหลังคาสีเขียว ข้างใต้หลังคาสีเขียวก็คือรถไฟฟ้า Airport Link เมื่อกี้นี้เอง ที่เราอยู่ที่สนามบินเราเห็นเขาเขียนเลยค่ะ ยี่สิบสี่ นาทีถึงตัวเมืองนะคะนะรถไฟฟ้า Airport Link ก็ใช้การเดินทางนะคะนะโดยใช้เส้นนี้เช่นเดียวกันนะคะ